สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamนะครับ วันนี้อาจจะแปลกหูแปลกตาหน่อย ว่าบุญรอดพามาดูอะไร ผมจะพามาดูหน้างานที่เขาทำเขื่อนครับ แต่วันนี้คงจะไม่ได้เห็นหรอกฮะเพราะว่าพายุเข้าฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนฮะ จนตอนนี้ก็ยังตกอยู่นี่สองทีมงาน อย่าซูไม่เห็นก่อน ด้านนู้นอีกทีมงานนู้นอีกทีมงานหนึ่งฮะด้านนู้นคือทีมงานธนบุรีฮะ จอดสนิทเหมือนกันครับ แตะไม่ได้เลยเละไปหมด ด้านนู้นก็ทีมงานสุรัตน์ครับ นู่น จอดเหมือนกัน ออกไม่ได้ ตอนนี้ฝนก็ปล่อยๆอยู่นะ ถามว่าตกหนักไหม ตกตั้งแต่เมื่อคืนครับแต่ไม่หนักแต่นานยาวเลยฮะ วันนี้ผมก็เลยพามาดู เขาพาท่อซิ่งมานะใครจำได้เปล่านี่ ท่อซิ่งตัวนี้ ท่อซิ่งของเสี่ยเอก ที่ว่าเคยไปสูบน้ำให้กับทีมงานโทรหนึ่งครับ วันนี้ได้กลับมาถิ่นบ้านกวดอีกครั้งหนึ่งมาสูบน้ำที่นี่ฮะ ทีมงานของสุรัตน์เขาจ้างมาฮะของทีมงานสุรัตน์เขาจ้างมา จ้างมาสูบ มาถึงเมื่อวานตอนเย็นแล้วนะ มาถึงเมื่อวานตั้งแต่ตอนเย็นครับตั้งเครื่องสูบได้ก็สูบน้ำเลย ตอนนี้ก็ยังคงสูบอยู่ยังไม่แห้งฮะ เนี่ย อยากให้ดูสภาพแวดล้อมก่อน งานตัวนี้ผมบอกเลยว่าโอ้โห ยากครับ ในมุมมองความคิดผมนะ ยาก ไอมีน้ำไม่เท่าไรหรอก แต่ไอดินนะดิ มันเป็นดินสมอง ขุดน้ำขุดออกไปปุ๊บน้ำก็ซึมไหลออกตามมาเลยฮะ อ่ะนู่นวันนี้ผมพาทีมงาน ผมมาสองคนครับหัวหน้าแม็กกับบังลุย บอกว่ามาหาหอย จะเอาเป็นเป็นกับแก้มหรือกับข้าวไม่รู้อยู่นู่น มามาหาหอยมาด้วย สูบตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะ ยันเช้านี้ฮะนี่ก็ประมาณสี่โมงเช้าแล้ว ยังไม่แห้งดีเลยฮะยังคงสูบน้ำไปเรื่อยๆฮะ ท่อซิ่งฮะ นี่ต้องต่อพ่อท่อท่อผ้ายางมาเลยนะเพราะว่ามันไม่ถึงฮะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้น้ำไหลก่อน นี่ ต่อใส่ด้วยท่อผ้ายางมาเลยนะผ้ามาเลยฮะไหลลงนี่ฮะ เครื่องนี่เดินแบบ เรื่อยๆนะ ขนาดไม่เร่งเท่าไหร่ น้ำยังออกดีเลยฮะ ทีมงานนี้สูบน้ำไปรอบนึงแล้ว หมดไปหมื่นกว่าบาท แต่บอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฮะ อย่าลืมนะครับตรงนี้มันเป็นหุบเขา หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นแอ่งน้ำครับ จะล้อมรอบไปด้วยภูเขาฮะนี่มองไปทางไหนก็มีแต่ภูเขาฮะ นี่ มีแต่ภูเขา ฝนตกทีไรไม่ต้องพูดหรอก น้ำนะ จะไหลมารวมอยู่ตรงนี้ฮะที่เดียวฮะ มันก็เลยยาก ยากกับการสูบน้ำนี่แหละ สูบแห้งไปแล้วรอบนึงนะ ตัวนี้น้ำก็กลับมาเต็มอีกนี่ก็สูบรอบที่สอง หมดเงินไปกับการสูบน้ำนี่ ไม่ใช่น้อยๆเลยฮะ นี่ฮะท่อซิ่งจำกันได้หรือเปล่าฮะ ไม่เร่งเครื่องนะ ไปเรื่อยๆเอา ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว น้ำมันนี่โอ้โหเอามาสเปรย์ให้ทั้งสามถังเลยฮะ <laughs> โอ้โห ดูดเอาเลยนะ มีสายดูดจากถังใหญ่ลงไปในถังเล็กเลยฮะ ไปไปใส่ถังเลดเลยฮะ หมดนี่ก็ดูดเข้าเองเลยฮะ ผมคิดว่า น่าจะประมาณเย็นนี้แหละ น่าจะแห้งอ่ะ นี่ฮะ สภาพให้ดูฮะ ทีมงานนี้ก็ตั้งสูบพญานาคไว้เหมือนกัน สูบไปแล้วกั้นน้ำไปแล้วน้ำมันซึม ก็ต้องสูบต่ออีก โอ้โหบอกเลยฮะ ว่างานนี้ ยากจริงๆนะ ยากตรงที่ว่ามันขุดไปมันไม่เจอดินดานหรือดินแข็งดินแห้งเลย มีแต่ดินเปียกอย่างเดียวเลยฮะ ขุดแล้วก็ต้องมากองไว้ กองไว้ถ้ามันโดนแดดดีๆไม่มีฝนมันก็เอาไปปูทำทางได้ แต่ที่นี่มันช่วงหน้าฝนไง เอามากองไว้ไม่เท่าไหร่ฝนตกมาก็เปียกอีกมันก็เลยทำให้ดูยากขึ้นไปอีก เออ ทำหน้าฝนนี้นะครับต้องทำใจฮะ อ่ะ สูบไปเรื่อยๆครับวันนี้ พามาดูครับ เครื่องนี่นิ่มจริงๆนะ ฟังเสียงเครื่องนี่ ถ้าอยู่ที่ไกลๆนี่จากแคมป์มานี่แทบจะไม่ค่อยได้ยินเครื่องเลยนะ ว่ากำลังเดินเครื่องอยู่ ไม่รู้ว่าหัวหน้าแม็กกับบังลุยได้หอยเยอะหรือเปล่า อยู่นู่น ปลานี่จะมีเหลือหรือเปล่าไม่รู้ เขาจับกันไปหลายรอบซะเหลือเกิน อาจจะมีเล็ดลอดมาได้นิดๆหน่อยๆ วันนี้คงไม่ได้เห็นการทำงานหรอกนะ เพราะว่าฝนมันตกพายุเข้า คงได้จอดนอนกันทั้งวันแหละวันนี้ อ่ะ ผมก็ นึกว่ารถใคร ที่แท้รถของพี่เอครับ เจ้าของท่อสูบซิ่งฮะ แกก็บอกว่าเริ่มเดินเครื่องตั้งแต่สี่ทุ่มครับ สี่ทุ่ม บอกว่า เร่งเครื่องไม่ได้เยอะ เพราะว่าถ้าเร่งเครื่องเยอะแล้วปุ๊บ น้ำมันจะล้นฮะ เนี่ย ล้นไอ้ตรงบ่อนี่ แล้วมันก็จะไหลกลับสู่ ที่เดิมฮะ มันก็เลยทำให้เร่งเครื่องไม่ได้เต็มที่ นี่เร่งแค่หน่อยเดียวครับ เร่งมากไม่ได้ครับ พอเร่งมากปุ๊บ น้ำมันก็จะเอ่อ เอ่อตัวนี้ฮะ เอ่อ แล้วก็ล้นไหล ล้นไหลกลับคืนครับ นี่ก็เลยเร่งได้แค่นี้ แกบอกว่าเมื่อคืนนี้ฝนตก น้ำจากบนภูเขาไหลลงมาอีกครับนี่ ก็เลยเพิ่มเติมน้ำขึ้นไปอีก แล้วว่าผมก็เลยถามกลับไปว่าวันนี้จะแห้งไหม ถ้าฝนไม่ตกหนักๆนะ ถ้าน้ำไม่ไหลลงมาอีกนะ น่าจะแห้งครับว่างั้น ทีแรกมันแห้งไม่ต้องเยอะแล้ว ฝนมันตกเมื่อคืนน้ำมันไหลลงมา น้ำจากภูเขาไหลลงมา ก็เลยทำให้ ยังไม่แห้งครับ และอีกอย่างหนึ่ง เร่งสปีดไม่ได้ด้วย น้ำมันล้นฮะ ก็เลยต้องเดินเครื่องได้แค่นี้ ไปเรื่อยๆเอา แกมาเปิดอีกสาขานะ นี่คุยกับพี่เอก บอกว่าผมเปิดอีกสาขาหนึ่งแล้ว อยู่ที่บุรีรัมย์นี่แหละ แต่ถ้าเอามาจาก นครปฐมนี่ ค่าใช้จ่ายมันก็จะสูงไง ค่าใช้จ่ายก็จะสูง ทีนี้ผมเปิดมาอีกสาขาหนึ่ง มีทั้งหมดสี่ตัวเลยนะแกว่างั้น สี่เครื่องเลย ถามว่างานเยอะไหม ช่วงเนี้ยพอได้ แต่ถ้าช้าเป็นช่วงฝนตกหนักๆนี่ งานเยอะเลยว่างั้น แทบทำไม่ทัน แล้วก็ถามอีกว่ามารับจ้างยังไงฮะ ชั่วโมงฮะ ชั่วโมงละห้าร้อย น้ำมันเขา น้ำมันของทางรถแม็คโครออกให้ฮะ ทางนี้ได้ชั่วโมงละห้าร้อยฮะ สูบน้ำ เออ ผมก็นึกว่ารถไถ ที่แท้เป็นรถของ เจ้าของท่อซิ่งฮะ พี่เอครับ มานอนเฝ้าเลย นี่ มานอนเฝ้าเลยฮะ ถ้ามันเร่งเครื่องได้สปีดได้นี่ แห้งไปต้องนานแล้ว แต่นี่มันเร่งเครื่องไม่ได้ฮะ เอ๊ะเดี๋ยวผมจะย้อนกลับมาอีกทีฮะ เร่งเครื่องไม่ได้นะ ถ้าเร่งเครื่องปุ๊บนี่ น้ำมันจะล้นฮะนี่ ขณะนี้เบาๆนี่ ยังอยู่แค่นี้เลย ถ้าเร่งปุ๊บน้ำจะข้ามไปเลยฮะ ไหลกลับคืน ซึ่งไม่มีประโยชน์อะไร เอามาแล้วครับ ทีมงานของบุญรอด หัวหน้าแม็กกระบังลุย ถือมาแล้วครับ บอกว่ามาหาหอย หาหอย เอาไปกับแก้หรือกับข้าวก็ไม่รู้ เนี่ย เฉพาะว่าทีมงานแม็คโครบอกว่า เฉพาะใช้เครื่องนี้สูบนะ น้ำมันหมดไปหมื่นกว่าบาทแล้ว ไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย น้ำกลับมาเต็มเหมือนเดิมครับ นี่เครื่องเล็กๆนี่ เครื่องของกรมชลครับ อ่ะ ถึงเวลาแกก็ต้อง ไปไหนไม่ได้นะ ต้องคอยดูตลอด เฝ้าเครื่องตลอดฮะ เผื่อมีเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้นมาก็ได้ทันฮะ นี่ลงไปสำรวจฮะ ลงไปสำรวจแล้วว่า มีอะไรไหมผิดปกติไหม ต้องคอยดูคอยเช็คตลอดฮะ เนี่ย เครื่องตัวนี้ที่เขาว่าใช้ไปแล้วประมาณ หมดไปหมื่นกว่าบาท อ่ะ รู้สึกว่า จะเพิ่มกำลังเร่งเครื่องอีกนิดหนึ่งฮะ เพิ่มมาอีกนิดหนึ่งฮะ เพิ่มกำลังเร่งเครื่องมาอีกนิดหนึ่ง อ่ะ คลิปนี้ผมก็พามาติดตามงานนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาเรื่อยๆฮะ มาดูวิธีการทำเขาครับ ในกรณีเจอดินแบบนี้ ทีมงานแม็คโครเขาจะทำกันอย่างไรฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ